สินค้าที่ไม่ต้องสร้างตัวตน ไม่ต้องเอาหน้าออกมาก็ขายได้มีอะไรกันบ้างบอกให้ในคลิปนี้ครับ สินค้าประเภทแรกนะครับคือสินค้าที่มันโชว์ฟังก์ชันครับสินค้าโชว์ฟังก์ชันคือยังไง เช่น เครื่องตัดกระเทียมแบบนี้ครับที่สามารถตัดกระเทียมได้เลยภายใน 1 ครั้งโดยการกดปึ้งแบบนี้ครับเมื่อคุณโชว์ฟังก์ชันเจ๋งๆแบบนี้นะครับคุณไม่ต้องเอาหน้าออกมาขายก็ขายได้ครับเพราะสินค้ามันโชว์ฟังก์ชันเด็ดของมันแล้ว มันขายตัวมันเองเรียบร้อยแล้วครับสินค้าประเภทที่2นะครับคือสินค้าที่ไม่ต้องมีแบรนด์ครับเขาเรียกกันว่า commodity ครับสินค้า commodity คือประเภทไหนบ้างเช่นไม้จิ้มฟันแบบนี้ครับทุกคนคุณจะซื้อไม้จิ้มฟัน คุณเลือกแบรนด์ไหมคุณแทบไม่ต้องเลือกแบรนด์ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะขายสินค้าพวกนี้ครับไม่ต้องเอาหน้าออกมาขายก็ได้ คุณแค่โชว์ว่าสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ใช้ทำอะไรนะครับคนเห็นแล้วรู้เลย คนสามารถกดสั่งซื้อได้ง่ายๆหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของแมสครับแมสที่ใช้ในการปิดหน้าอนามัยเนี่ยนะครับหลายคนซื้อโดยที่ไม่ได้เลือกแบรนด์เลยด้วยซ้ำครับสินค้าพวกนี้นะครับถ้าหากว่าคุณเอามาขายราคาดีหน่อยนะครับไม่ต้องเอาหน้าออกมาก็ยังขายได้ครับสินค้าประเภทที่ 3 ที่คุณไม่ต้องสร้างตัวตนนะครับคือสินค้าราคาไม่สูงมากครับเพราะคนไม่ต้องการข้อมูลมากมายครับคนไม่ต้องเห็นว่าคนขายเป็นยังไง คนขายมีตัวตนไหมคนขายเป็นใครเขาไม่ต้องอยากรู้ครับเพราะว่าสินค้าเหล่านี้สามารถซื้อง่ายขายคล่องครับในราคานะครับ range น่าจะประมาณ 200 กว่าบาทเนี่ยเชื่อว่าคนสามารถจ่ายได้ยิ่ง 199 เนี่ยคือจ่ายแล้วสบายใจเลย สินค้าในช่วงราคาแบบนี้ครับ199 คนซื้อได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะครับสินค้าประเภทที่ 4 ที่คนขายอาจจะไม่ต้องสร้างตัวตนเลยก็ได้นะครับคือสินค้าที่มันขายตัวมันเองอยู่แล้วครับสินค้าที่มีแบรนด์อยู่แล้ว สินค้าที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว รวมถึงสินค้าที่มีอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าแบรนด์ในการทำการตลาด ให้คนรู้จักอยู่แล้ว แค่คุณไปหยิบสินค้าเหล่านั้นขึ้นมาทำคลิปนะครับถ่ายแค่คลิปเห็นมือคุณเนี่ยคุณมีโอกาสจะขายได้เลยนะเพราะอะไรเพราะแบรนด์มันขายตัวมันเองอยู่แล้วครับสินค้ามันขายคุณสมบัติของมันอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะคุณแทบจะไม่ต้องเอาหน้าออกมาขายเลยก็ได้ครับและนี่คือ 4 ตัวอย่างนะครับของสินค้าที่คุณไม่ต้องสร้างตัวตน คุณก็มีโอกาสจะขายได้นะครับลองเอาไปปรับใช้ลองไปเลือกสินค้าในหมวดหมู่เหล่านี้ดูนะครับเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้นแน่นอนครับ